รูซันกา พรายน้ำจอมโหดแห่งตำนานรัสเซีย รูซันกาเป็นวิญญาณแห่งธรรมชาติ เป็นนางไม้ เป็นพรายน้ำ หรือเป็นเงือกในตำนานของรัสเซีย แม้ตำนานเก่าแก่จะบอกว่ารูซันกาสามารถเป็นได้ทั้งสองเพศ แต่ผู้คนส่วนใหญ่เชื่อว่ารูซันกาเป็นเพศหญิง เกิดจากหญิงสาวที่จมน้ำตาย เพราะชีวิตรักไม่มีความสุข หรือกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย เพราะสูญเสียคนรัก ไม่ว่าจะเสียชีวิตเพราะเหตุใดก็ตาม ลูซันกามักจะปรากฏกายในร่างของสาวงาม ที่มีผิวสีขาวซีด หรือสีเขียวอ่อน แขนขายาวไม่สมส่วน ผมสีเขียวยาวถึงข้อเท้า เรือนร่างเปลือยเปล่า หรือสวมเสื้อผ้าสีขาวที่ขาดเป็นริ้วๆ แต่ในบางพื้นที่ก็จะปรากฏกายเป็นหญิงชราร่างใหญ่ หลังค่อม หน้าตาอัปลักษณ์และมีแววตาที่ดุร้าย ลูซันกามักจะอาศัยอยู่ในป่าและแหล่งน้ำ พวกมันจะปีนต้นไม้ ร้องเพลง นั่งบนท่าเรือ โดยเอาเท้าจุ่มน้ำขณะที่เอามือสางผมไปด้วย ลูซันกาถือเป็นหนึ่งในวิญญาณที่มีชื่อเสียง จนถึงขนาดว่ามีสัปดาห์แห่งลูซันกา ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงต้นเดือนมิถุนายนของทุกปี ในช่วงเวลานั้นจะมีธรรมเนียมให้แกว่งกิ่งต้นเบิร์ชและต้นวิลโลในตอนกลางคืน เพราะเชื่อว่ากิ่งไม้เหล่านี้สามารถขับไล่ความชั่วร้ายได้ และควรหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้แหล่งน้ำตามลำพัง โดยเฉพาะในตอนกลางคืน เพราะมีโอกาสที่จะเจอกับลูซันกาสูงมาก รูซันกามีทั้งตัวดีและตัวร้าย รูซันกาฝ่ายดีจะใจดี รักเด็ก ปกป้องสัตว์ป่า และดูแลคนชรา บางครั้งก็พาคนหลงทางออกจากป่า ช่วยเหลือคนที่บังเอิญตกน้ำ และในยามกลางคืน เหล่าลูซันกาจะมารวมตัวกัน ร้องเล่นเต้นรำกันอย่างสนุกสนานอยู่ที่ริมน้ำ เป็นที่รู้กันว่า ผักผลไม้ที่ปลูกในบริเวณที่ลูซันกาอาศัยอยู่จะให้ผลผลิตที่ดี เพราะพวกมันจะอาศัยอยู่ในบริเวณที่ธรรมชาติสะอาดบริสุทธิ์และดินอุดมสมบูรณ์ หากเป็นลูซันกาที่ชั่วร้ายก็ต้องระวังตัวให้มากเข้าไว้ โดยเฉพาะผู้ชาย ว่ากันว่ารูซันกาชอบหนุ่มรูปงาม และสามารถแปลงร่างได้ตามต้องการ พวกมันจะแปลงร่างเป็นหญิงงาม แล้วแสร้งทำเป็นจมน้ำให้ช่วย หรือแกล้งทำเป็นร้องไห้เสียใจอยู่ริมน้ำ บอกว่าทำของสำคัญหาย หากเหยื่อหลงเชื่อและลงน้ำไป ลูซันกาก็จะกลับเป็นร่างที่แท้จริง แล้วลากเหยื่อลงไปในน้ำให้ขาดอากาศหายใจจนตาย บ้างก็ว่าใช้เส้นผมที่ยาวมากรัดเหยื่อไม่ให้หนีขึ้นจากน้ำ นอกจากนี้รูซันกายังสามารถควบคุมพลังแห่งธรรมชาติได้ เช่น ทำให้เกิดฝนตกหนัก หิมะตกหนัก น้ำท่วม พืชผลเสียหาย สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่สามารถเกิดขึ้นได้จากลูซันกา